4E App คำแนะนำการซื้อขายดัชนี บนหน้าแรกของแอป 4E ให้เข้าสู่หน้าธุรกรรม คลิกดัชนี และเลือกคู่การซื้อขายดัชนี เลือกซื้อ หรือขาย เลือกราคาจำกัด หรือราคาตลาด ปรับอัตราส่วน leverage สูงสุด 150 เท่า กรอกขนาดล็อตที่เปิดเพื่อสั่งซื้อ เลือกซื้อหรือขาย และคลิกยืนยัน สามารถดูรายละเอียดได้ในคอลัมน์ตำแหน่ง หมายเหตุ หน้าการถือครองจะแสดงการถือครองทั้งหมดรวมถึงกำไรและขาดทุนและข้อมูลอื่นๆ ปิดสถานะ เมื่อกำไรถึงความคาดหวังของคุณ คลิกปิดสถานะ เลือกราคาตลาด หรือราคาจำกัด หลังจากยืนยันข้อมูลแล้วคลิก Close Long การซื้อขายดัชนีเสร็จสมบูรณ์